Welcome back ครับทุกคน โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้างฮะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนหรอกเอาจริงๆแล้ว <laughs> แค่ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ stream เฉยๆนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าอยากหาความรู้ใส่ตัวเองนิดๆหน่อยๆนะ ก็เลยไปเรียนนู่นเรียนนี่มานะ ก็เรื่องที่ผมอยากทำเลยตอนนี้ก็คือผมอยากปั้นโมเดลได้นะทุกคน ผมก็เลยไปเรียน Blender มานะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยผมจะทำโมเดล 3D เนี่ยแจกทุกคนละกันนะ มาดูดิว่าผมจะทำได้ดีสักแค่ไหนนะทุกคน ในวันนี้นะผมเข้าเกมมาก็เห็นเกมมันอัปเดตไปแล้วนะทุกคนเป็น Evil นะ Evil Event นะอันนี้น่าจะเป็น point หลักของอัปเดตนี้แล้วแหละ ก็มีอะไรอัปเดตมาเยอะเหมือนกันนะทุกคน อย่างเช่น game pass นะ ไม่ใช่ game pass ดิเขาเรียกว่า pass เฉยๆละกันนะ อันนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะ มีตัว tier 50นะทุกคน ซึ่งเป็น godly ตัวใหม่นะ อันนี้ก็หาได้จากพรีเมียมเท่านั้นนะ ผมก็ยังไม่ได้เติมเลย ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ด้วยนะอันนี้ เท่าไหร่เนี่ย 749 Robux แพงมากนะทุกคน ตัวที่เข้ามาเลยก็คือจะมีตัวของมันชื่ออะไรเนี่ย มันชื่ออะไรนะ Evil Titan Clockman นะทุกคน แล้วก็มีตัวก็เป็น Cosmic ตัวใหม่เข้ามานะอันนี้ ดูจาก stat คร่าวๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ DPS อยู่ที่ 100,000นะทุกคน เยอะกว่าอีกานะ ไอตัวอีกาเนี่ยมันโจมตีอยู่ที่เท่าไหร่นะ โจมตีอยู่ที่ 90,000นะทุกคน 90,000 DPS นะ ก็ถือว่าแรงแล้วนะ แต่ตัวนี้ โอ้โห เอาเรื่องมากนะทุกคน ตีอยู่ที่ 20,000 นะ 0.2 วิ ก็ DPS 1 วิเนี่ยจะอยู่ที่ 100,000 นะ แล้วก็มี skill พายุด้วยนะอันนี้ ซึ่งก็เดี๋ยวไปดูทีหลังละกันนะ ตัวนี้ ตอนนี้เนี่ยตัวออกไปแล้ว 1.1 พันนะทุกคน โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวนี้ดีกว่านะ ไม่ใช่อะไรนะทุกคน เพราะว่า Lucky Potion ผมเนี่ยยังเหลืออยู่นะ ผมไปสุ่มตัว <laughs> God เก่ามานะ ไอ้พวก God ที่แบบเก่าๆ นาฬิกาอะไรเงี้ย ทีวี แล้วก็คาเมล่าอะไรเงี้ยไปสุ่มมาเมื่อกี้ ตอนนี้เนี่ย ID หลักเรามาอยู่ที่ 44,723 แล้ว วันนี้เนี่ยผมพยายามจะเปิดให้ได้สักหลายๆแสนหน่อยละกันนะ น่าจะหลายแสนอยู่นะ วันนี้มีอยู่ที่ 6 ID เลยนะทุกคน มาเปิดเลยนะ ปึ๊บ ถ้าเกิดว่ามันออกก่อนเนี่ย ผมก็จะรีวิวเลยนะทุกคนไม่เปิดต่อแล้วนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เอาไว้เก็บเปิดทีหลังละกัน โอเค เข้ารอบแรกนะ ไม่ได้เลยเลยอ๋อผมว่าเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกลืออยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมเปิดเป็นแบบธรรมดาแล้วกันนะ ไม่เอา fast open นะ เหลือ 35,000แล้วทุกคน นี่ ดูดิว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาหรือเปล่านะดวง เราจะได้รีวิว Cosmic ตัวใหม่หรือเปล่านะ โอ้เปิดแบบนี้มันช้าเกินไปว่ะ ผมว่าเราเปิดแบบ fast open เลยแล้วกันนะ มาเลยดูซิว่าเราจะได้ไหมเนี่ย ID หลัก อันนี้คือเป็น ID หลักของผมนะทุกคน มีเพื่อนไหมเนี่ย มีเพื่อนมาเล่นไหมวันนี้ไม่มีเพื่อนเล่นเลยนะ ตอนนี้เนี่ยอันดับของ Leaderboard Top 50 Player เนี่ยผมตกมาอยู่ที่อันดับที่5ไปที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็มีคนไทยนะเล่นเยอะเหมือนกันนะเกมนี้ รู้สึกว่าจะติด top กระดานเนี่ยเยอะเหมือนกันนะดูดิเห็นไหมติด top กระดานอยู่3คนนะ ก็มีผมเป็นอันดับที่5นะ โอเคมาต่อดีกว่านะอันนี้ โอ้ยังไม่ได้เลยทุกคนเหลือ 13,000 นะ มันลุ้นดีกว่าผมจะได้หรือเปล่านะคลิปนี้ ไม่ออกเลยหมดหรือยัง หมดหรือยัง เฮียไม่ออกจริงนะทุกคนเรียบร้อยนะก็ หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ ID แรกเฮ้ยยังไม่หมดดิมันขาดนิดนึงอ่ะโอ้โหขาดแค่แบบ300อ่ะลุงนี้ผมไปฟาร์มก่อนสักแป๊บดีกว่านะแต่ไม่ละรับเปิดไปเลย นะแบบ fast open ซะด้วยอีเวนต์นี้เนี่ยเหลืออยู่ที่11วันเลยนะ เป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างที่จะยาวนะทุกคนอ๋อผมลืมบอกไปเลยก็คือมันมีกล่อง gem มาด้วยนะเป็นตัวของ Pencil Man นะทุกคนอันนี้ก็ผมไม่อยากสุ่มละผมก็เลยเก็บเพชรไว้ดีกว่านะ โอเคก็ ID แรกนะทุกคน ไม่ได้อะไรเลยนะเงียบมากเงียบจริงๆมาทุกคนอันนี้เป็น ID ที่2ของผมนะก็ผมบอกเลยว่า ID นี้เนี่ยมีเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเปิด lucky ไปก่อนเลย ID นะ ID นี้นะทุกคนมีอยู่ 47,000 นะซึ่งเราการันตีแน่นอนนะว่าเราเปิดได้90ตัวนะก็คือ10ครั้งนั่นแหละทุกคน90ตัว เปิดเลยละกันนะอันนี้ได้เปิดเสียงหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะเปิดไว้โอเค มาเปิดเลย เรียบร้อยนะทุกคนเกลือเหมือนเดิม <laughs> โอ้ย quest สำเร็จอ่ะ quest นี้ก็ผมไม่ค่อยได้รับสักเท่าไหร่นะ โอ้โหแล้วดูตัวมันออกดิออกแต่ตัวกลางๆนะทุกคน มาตัวแดงสักหน่อยดิพอแบบเอาให้ชื่นใจหน่อย ผมไม่ออกเลย ปั๊บ เดี๋ยวผมเปิดแชทดูแล้วกันนะเพราะว่าแชทเนี่ยมันจะ spoil ได้ทุกอย่างเลยนะเปิดไปเลยเราไม่ต้องไปลุ้นตรงนี้นะเรามาลุ้นตรงนี้ดีกว่าว่ามันจะขึ้นชื่อสีฟ้าๆหรือเปล่านะ โอ้ย ไม่ออกเลยเว้ยทุกคนตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ 6,500 แล้วนะถ้าเกิดเราซูมอีกก็จะเหลืออยู่ที่ 2,000 ปั๊บ2,000 ก็เปิดได้กี่ครั้งอะ ก็เปิดได้ไม่กี่ครั้งเองอะโอ้โหแล้วดูมันทำกับผมดิ โคตรเจ็บใจเลยอย่างเงี้ย หมดไปแล้วนะทุกคน 40,000 นะก็เดี๋ยวเปิดนี้อีกได้อีกสัก4ตัวเนาะ 40,000 40,000 ผมจะตีกลมๆสัก 40,000 ละกันนะโอเค อ่ะฮะ2 ID 40,000 นะทุกคน เรียบร้อยนะ เหมือนเดิมไม่ได้อะไรเลย มาไปดูที่ ID ต่อไปดีกว่านะว่าเราจะได้หรือเปล่า มาอยู่ที่ ID ที่ 3 แล้วนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่า ID นี้มีเท่าไหร่เหมือนเดิมเลยนะ เราก็มาดูด้วยกันดีกว่าว่ามีเท่าไหร่ โอ้โห ID นี้มี 20,000 วัดทำไมฟาร์มได้น้อยจังอะ <laughs> เปิดเลยละกัน ไม่ต้องลุ้นเยอะนะอันนี้ผมว่าไม่น่าจะออกแน่ๆนะ หรือว่ามันอาจจะออกก็ได้นะ 20,000 ขนาดตัวแดงยังไม่ออกเลยทุกคนนะตัว Cosmic มันจะออกง่ายๆเหรอ ปั๊บ ไม่ออกแฮะทุกคน มาอีกเปล่า ปลื้บโอ้ไม่มาเลยนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เข้ามาดู ID ฟาร์มสักเท่าไหร่นะ ก็เลยแบบปล่อยปละละเลยไปหน่อยนะ มันก็เลยมีค่อนข้างที่จะน้อยนะทุกคน <sighs> เซ็งเลยนะ เดี๋ยวผมขอมาดู stat คร่าวๆตัวนี้ก่อนละกันนะว่าโหดหรือเปล่านะ ตี 3,000 0.5 ออกก็ไม่เท่าไหร่ แต่มี skill ด้วยนะ ใช่ไหมมี skill ด้วยนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคน อันนี้แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นตัวแดงอยู่แล้วนะ มาอีก3 เอ้ย4อันสุดท้ายนะ เหมือนเดิม ID นี้เนี่ยไปค่อนข้างที่จะไวมากๆนะทุกคน โอ๊ยไม่พอ อันนี้ไม่ได้นะ เราต้องเปิดเป็น 500เรียบร้อย โอเค มาดูที่ ID ที่ 4 แล้วกันนะว่าเราจะได้หรือเปล่านะ มาต่อกันที่ ID ที่ 4 นะทุกคน ก็มาเปิดมา lucky เหมือนเดิมนะ โอ้โหใช้ lucky เปลืองมากนะ อันนี้มี 46,000 นะ ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน fast mode เหมือนเดิมนะ เราไม่ต้องไม่ลีลาอะไรหรอก ถ้าเกิดมันจะได้อะ <laughs> ยังไงมันก็ได้อยู่แล้วนะทุกคน โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมขอพัก ID นี้แป๊บ เดี๋ยวผมขอไปเปิดในเซิร์ฟ V ตัวเองดีกว่าตัวส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเปิดได้จากเซิร์ฟ V นะทุกคนก็มาดูดีว่าความเชื่อนี้เนี่ยผมจะยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะ เซิร์ฟ V จงมาเอ้ยแต่เราได้ตัวแดงนะ เปิดมาได้ตัวแดงเลยนะ อย่างนี้นี่ถือว่าดีหรือเปล่าทุกคน มาดิ มาไหมเนี่ย Cosmic ขอรีวิวคลิปนี้ได้ไหมเฮ้ยตัวแดงออกเยอะทุกคน <laughs> เราอาจจะได้รีวิวในตัวนี้ก็ได้นะ ID นี้ อึ๊บไม่มีเลยอะ คือแบบมันออกยากเกิน 1.7% โอ้ไม่นะทุกคน หมดอีกแล้วอะ เปิดไปตั้ง10ครั้งนี่ผมเปิดแบบเร็วๆเลยนะ ผมเปิดแบบเร็วมากอะ แล้วดูดิ ตัวไม่ออกเลย ตอนนี้เราเปิดมาอยู่ที่ 4 ID แล้วทุกคน ต่อไปนะจะเป็น ID ที่ 5 แล้วนะ ก็เดี๋ยวไปดู ID ที่ 5 ดิว่าเราจะได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เปิดไปแล้วนะ 140,000 ตีกลมๆซะ150,000นะ ก็ยอดมันยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสรุปท้ายคลิปให้ดูแล้วกันนะว่าเราเปิดไปเท่าไหร่นะวันนี้ มาต่อกับ ID นี้นะทุกคน ID ที่ 5 แล้วนะ เกือบจะสุดท้ายแล้ว ID นี้ ก็มาดูซิว่ามีเท่าไหร่มี 47,000 นะ ก็เปิดไปเลยดีกว่านะ เฮ้ยความเชื่อเรามันไม่ได้ผลเราก็ต้องเปิดเซิร์ฟธรรมดาไปนี่แหละทุกคน นะ เราอย่าไปซีไม่ได้วันนี้เดี๋ยวสักวันเราก็ต้องได้อยู่ดีนะ เพราะว่า <laughs> อีเวนต์นี้มันอยู่ตั้ง 11 วัน เฮ้ย มันทำไมไม่ได้เลยวะ เดี๋ยวนะ ผมขอเปิดไอ้ตู้ของปากกานี่ก่อนดิ ปากกา เอ้ย ดินสอดิ ปากกาอะไรล่ะ pencil มันดินสอ เฮ้ย มาไหม อ่ะ ลองสักนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่า ID นี้เนี่ยมีอยู่ 100,000 เลยนะ 110,000 เพชรเลย โอเค ตัวแดงออกนะ มา ตัวแดงออกน่าจะได้เลิกที่ดีละ ดูสิ มาไหม มาไหม อันนี้เราได้ตัวแดงมาแล้วนะ สำหรับ ID นี้เนี่ย อ่ะ อันนี้ก็ได้ตัวแดงมาอีกหนึ่งตัวนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่า อุ้ย ยังเหลืออีก 10,000 นะทุกคน ก็เปิดได้อีก2รอบนะ 2รอบคือเราจะเปิดแบบแพ็ค9อันไม่ได้ละ เราต้องเปิดแบบแพ็คย่อยแทนนะ ไม่มาทุกคน มาแต่ตัวแดง โอ้ เซ็ง เหลืออยู่ 2,800 นะ เราเปิดนี้ได้ แล้วก็เปิดเป็นแพ็คย่อยได้อีก2อันนะ คือครั้งละ1ตัว ฟึบฟึบ ไม่ได้แฮะ อีวิลมา มาหน่อยสิ มาหรือเปล่า มี <laughs> คนขอเทรดตัวแดงกับผมอีกแล้วนะ ไม่ได้นะทุกคน โอ้เซ็งมาก เอ้ย ได้ตัวแดงส่งท้าย โอเค เดี๋ยวไปดู ID สุดท้ายดีกว่านะว่าเราจะมีโอกาสได้มารีวิวในคลิปนี้หรือเปล่านะ มาทุกคน ID สุดท้ายนะ เปิด lucky ไปก่อนเลยเหมือนเดิมนะตาม step ผมว่าเนี่ย ผมน่าจะฟาร์มแค่6 ID ไม่พอแล้วนะ เดี๋ยวผมไปสมัคร ID ใหม่แล้วก็ฟาร์มเพิ่มเป็นสัก 10 ID แล้วกันนะสำหรับ map นี้ แล้วก็เติม game pass ให้มันครบครันเหมือน ID ทั่วๆไปนะ อันนี้ผมได้เติมหรือเปล่าเนี่ย เหมือนไม่ได้เติมเลยแฮะ โอเค เติมครบนะ มาดูดีกว่าว่าผมจะได้หรือเปล่านะอันนี้ ไป 48,000 นะทุกคน อ๋อหอเรียบร้อยนะทุกคน เราไม่ได้ตัวเลยนะ
รสมันแบบว่า เค็มปี
เปิดไปประมาณ 200,000 น่าจะได้แล้วมั้ง <laughs> ก็สรุปแล้วนะทุกคน เราไม่ได้ตัวใหม่เลยนะ เราได้แต่ตัวแดง ซึ่งตัวแดงผมก็ไม่ได้อยากรีวิวอะไรขนาดนั้นนะ ผมอยากรีวิวตัว Cosmic ตัวใหม่อ่ะ DPS ตั้ง100,000อ่ะ ไม่ได้ดูเลย หลังจากนี้เนี่ยผมจะฟาร์มยาวๆ แล้วก็พยายามเปิดหลังไมค์ให้มันได้ตัวมารีวิวนะ ถ้าเกิดว่ารีวิวช้าไปก็ไม่เป็นไรนะทุกคน อย่างน้อยนะ เราก็ได้ตัวมาแน่ๆนะสำหรับอัปเดต Evil นี้ โอเคทุกคนสำหรับใครที่ไม่ติดตามผมนะ ฝากติดตามไปด้วยกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I